กับอีกหนึ่งผลงานนะครับที่แต่งแล้วเขาบอกได้เลยว่าแจ่มมากครับกับคันนี้ฮะกับรุ่น 4 ประตู LDA คันนี้ด้านหลังครับกับล้อ N5 SE นะฮะกับคันนี้ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นฮะขอติดตามชมได้เลยฮะกับวันนี้ฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับกับโปรโมชั่นที่สามารถจับต้องได้นะฮะ ขอติดตามชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งครับป้ายแดงแต่งซิ่งทางช่องของ YouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะครับ อัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ผมพามาชมกับอีกหนึ่งคันที่ ดีไซน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอแค่ลูกค้ามาเดินทางมารับอ๋อไม่ใช่เดินทางมารับเคสนี้ผมนำรถคันนี้ไปส่งลูกค้าที่ เมืองย่าโมครับก็คือโคราชบ้านเองนี่แหละฮะเดี๋ยวผมพาชมคันนี้ครับกับรุ่น CAB4 ครับ 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินสีที่ขายดีอันดับต้นๆของกระบะ ดีแม็ก รุ่นเตี้ยนะครับที่แต่งซิ่งแล้วก็สวยมากนะครับกับคันนี้เนี่ยครับ คันนี้ก็คือรุ่น CAB4 นี่ฮะ4ประตู LDA คันนี้นะครับ คันนี้การตกแต่งนะครับคันนี้ก็คือลูกค้าใส่ล้อ N5 นะฮะ N5 SE เนี่ยครับคันนี้ นี่ คันนี้ก็คือกดหน้าลงมา2นิ้วนะครับคันนี้ใส่ซีรีส์ยาง275 45 18นะครับคันนี้ นี่ครับดูเต็มเลยฮะคันนี้นะครับ ส่วนล้อหลังนะครับล้อหลังก็คือ ใส่ซีรีส์275 40 18นะครับแล้วก็กดลงมา3นิ้วนะครับนี่ฮะ นี่จะเป็นทรงของรถคันนี้นะครับ หน้า2หลัง3ครับสเต็ปนี้ ส่วนด้านท้ายก็เช่นเคยครับถอดกันชนหลังออกนะฮะแล้วก็ใส่นี่ขำหลบป้ายทะเบียนครับนี่ฮะ แล้วก็ติดตั้งท่อซิ่ง นี่ให้เรียบร้อยนะฮะ คันนี้ก็คือค่อนข้างจะจัดเต็มเลยนะครับลูกค้าเพิ่ม อุปกรณ์ เข้ามา หลายชิ้นเหมือนกันนะครับคันนี้ อย่าง liner นี้ลูกค้าก็เพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้นะฮะนี่ฮะ ลูกค้าเพิ่ม liner เข้ามานะครับ แล้วก็ด้านในครับคันนี้มีติดตั้ง Defi นะครับ OBD นี่ฮะ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะฮะแล้วก็คันนี้ลูกค้าค่อนข้างจัดเต็มนะครับ ลูกค้าอยู่โคราชนะครับคันนี้ เนี่ยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ล้อ ชิ้นนี้นะครับ N5 SE ก็แวะเข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะอย่าง ล้อ N5 แบบนี้ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 39,000 บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดของแถมเดี๋ยวลูกค้าทักเข้ามาในช่องทางที่ติดต่อได้เลยฮะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับ เพราะล้อนี้ 39,000 จะไม่มีกระบะ liner นะครับ ต้องบอกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าหาว่าใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็ไม่มี Defi สองอย่างนี้นะครับ นอกนั้น ได้หมดเลยฮะสำหรับการตกแต่งรถคันนี้แบบนี้นะครับเนี่ยฮะ นี่ทุกอย่างได้หมดเลย ยกเว้น 2 ชิ้นนี้ liner กับ Defi นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะครับ กับโปรโมชั่นแบบนี้อยากเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแล้วก็ไม่ยากเลยฮะ อย่างเคสนี้ อยู่โคราชก็ยังทำเรื่องผ่านนะฮะเดี๋ยวผมก็เดินทางไปส่งมอบลูกค้า เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยครับ กับคันนี้คลิปการส่งมอบรถคันนี้นะครับคันนี้ก็คือนัดหมายเรียบร้อยหมดแล้วรอแค่การเดินทางไปส่งมอบแค่นั้นเองนะครับผม ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะฮะ ถ้าอยากให้เพื่อนได้โปรโมชั่นดีๆฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ กับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้สำหรับช่องผมในการพัฒนาต่อไปนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้เขาจบเพียงแค่นี้นะฮะมาถ่ายรีวิวหลังจากเสร็จ จากการติดตั้งเรียบร้อยแล้วฮะก็ลองเอารถสวยๆมาถ่ายให้ชมว่าการดีไซน์ออกแบบ ร่วมกันกับลูกค้า ดีไซน์แบบไหนยังไงฮะนี่จะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ออกแบบร่วมกันนะครับ ก็สวยฮะ บอกเลยสวยมาก โอเคครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ